าวดดีดี่กับพี่คำรนตอนสีช่วยส่งเสริมชีวิตของเราอย่างไรฟังกันไว้นะ <c oughs> จะบอกให้มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นหนุนนำให้เราเจริญรุ่งเรืองมีหกมือสีหน้าตาสับปรดมองเห็นหมดอะเชื่ออยากเชือ่อเพราะคุณทูนหู สารตาใหญ่หนุนนำด้วยเ,เราอยู่ดีไหมครับดีค่ะ <c oughs> ชีวิตจะดีต้องมีสีสันสีสันนู่นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะชีวิตต้องมีสีสันนะจันนะครับจะไปง่อยงอยไม่ได้ด้ยจันงอยอยู่กินน้ำมะพร้าวไม่หนะ <c oughs> <c oughs> ไหวแค่ไอ้น้ำมะพร้าวปรากฏว่าขายดีเลยะเ <c oughs> ชื่อเราเชื่อเขาต่างกันไม่เป็นไรและอย่าว่ากันความเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งอาจารย์ทำ เหรี ian, ยญพญายนาคขึ้นมาแล้วมีพญายนาคสององค์คล้อมเหรียญอยู่นั่น <c oughs> คืออะไระตรงหน้าสำนักงานะ่ะตอนก่อนไม่มีพน,นั้นทาเป็นเสาหลักเมืองวังบาดานันโอ้ที่อยู่ของเขาที่อยู่ของเขาณนะวันนี้สองเดือนละวสองเดือนผ่านมาแล้วอาจารย์บอกว่า,วาปีเนี้จะเป็นปีของพญายนาคอาจารย์จะทําเหรียญขึ้นมาแล้วก็มีแล้วเป็นไงครับ สวยงามมากผู้คนเป็นไงสนใจในสิ่งนี้ไหมที่อาจารย์อาจารย์ทำมาไม่เยอะทำม,ม,มาไม่เยอะทำมาเพื่อจะหาเงินหาปัจจัยไปสร้างพะระถวายวันปีนี้ทั้งปีปีทาเวสุวรรณเราไปทุกแห่งหนพาจนไปทุกที่ดีไหมครับดีค่ะ <c oughs> สรุปตุ๊บจะเชื่อถืออะไรก็ควรใส่ใจกับเหตุและผลด้วยครับเปี้ยงปังดังดโดนโป้งรวยเกิดเป็นคน มีธรรมะนาจะนาจนาจน่าจะบอกให้ธรรมะมีชีวิตสดใสโลบกดลงลดลงไปปัญญาใสสว่างทันทีอ้าบุก เอาดีๆกับพี่คำรณเรียนกับทุกคนว่าสีสันมันช่วยชุบความรู้สึกนึกคิดส่วนความเชื่อเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะจะบอกให้ไปไหมไปค่ะตอนเตรียมรับกับศพที่ตายจากโควิดแบบจิตไม่ตกนะจะบอกให้เกิดแก่เจ็บตายและตายแบบติดโควิดด้วยตายแน่คราวนี้ต้องตายแน่แน่รอแรมเหมือนใจจะขาดเรา้อนรอ กรณีที่ญาติของพักพวกเสียชีวิตด้วยโรคโควิดแล้วตระเวนหาวัดเพื่อชาปนากิจศพปรากฏว่า10กวัดในจังหวัดนนทบุรีปฏิเสธการเผาเพราะกลัวเชื้อโควิดจะระบาดจึงต้องมาขอความมั่นใจจากท่านโฆษกระทรวงสาธารณาสุขมันเป็นอย่างที่ชาวบ้านกลัวไหมครับศพผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วไม่หายใจโรคโควิดเนี่ยมันติดต่อกรรันตรงการหายใจและไอาจามลดกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดศพอยู่อย่างงี้แล้วเราอยู่เราเยือนอยู่พี่คำานกับผมเยือนอยู่ไม่ติดครับ เพราะว่าเขาไม่ได้หายใจมาลดเรานะครับเตงอะไรก็ตามเนี่ยที่ศพหลังจากเสียชีวิตเนี่ยเชื้อโรคยังอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีข้อแนะนําว่าให้ทําความสะอาดศพคนที่เข้าไปก็ต้องแต่งชุดมาตรฐานนะครับอย่างเช่นว่าสวมชุด PPE สวมหน้ากากอนามัยสวมถุงมือพอหลังจากเราบรรจุศพเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่ถุงซิปสชั้นทำความสะอาดภายนอกอและพอส่งต่อให้ทางญาติ บรรจุโงรงก็ขอความกรุณาว่าอย่านําศพออกมาแต่งตัวใหม่<อ>หรือนําออกมาลดน้<อ>ําหรือออกมาทําพิธีกรรมใดๆแล้วก็คือขอให้เป็นศพที่อยู่ในถุงซิปนะครับสองชั้นของเราแล้วก็บรรจุอยู่ในโงรงเปลี่ยนนะฮะว่าถ้าเราทําแบบนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะติดต่อแล้วครับ<อ>เพราะว่าศพไม่ได้หายใจออกมาไม่ได้ออออกมาได้<อ>นะครับเราจะกลัวกันเกินไปไปวัดต่างๆแล้วไม่ยอมรับ<อ>ไม่ไม่จัดงานให้นะครับ,รบเพราะว่ากลัวขอความเข้าใจตรงนี้สื่อสารออกไปว่าไม่ติดแล้วขอให้มั่นใจในสิ่งนี้ นาแม่นบอสแม่นสรุปว่าศพที่ตายจากโควิดไม่น่ากลัวอย่างที่คิดกันครับอ oh. ๋อมันเป็นอย,อย่างนี้นี่เอง <laughs> สู้เข้าไปว่าใจสู้สู้สทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไป <laughs> เกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต <laughs> ชาวนาชาวสวนชาวไร่จะมามงนั้นใคเอา้าใครลิกิต <laughs> ชีวิตะจะดีจะรู้ ีกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนคำนึงถึงเหตุและผลเพราะเมื่อคนตายโควิดมันก็ตายตามคนไปด้วยเด้อ <c oughs> สีบอกให้วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถมาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี <c oughs>